ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 56 จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ 56 จังหวัด ที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ ขอนแก่น อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดอยู่ที่ภาคใต้ฝน 70% ของพื้นที่ รองลงมาภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือและภาคกลางฝน 40% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน 30% ของพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ